สวัสดีครับผมพี่ตั้ม tamiya นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำมือใหม่เลยนะครับในการถอยเข้าซองฝั่งซ้ายมือครับ ว่ามีการกะระยะยังไงมีวิธีการดูยังไงว่าเราจะถอยเข้าซองได้ไม่ได้มีวิธีการดูยังไงว่าตรงนี้เราจะถอยเข้าซองแล้วตรงนี้เราต้องหมุนพวงมาลัยแล้วนะครับนะครับสำหรับมือใหม่อยากรู้ว่าวิธีถอยเข้าซองฝั่งซ้ายเป็นยังไงนะครับก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะครับกดแล้วใช่ไหมครับถ้ากดแล้ว ไปดูกันเลยครับ นะครับเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าซองนะครับซองอยู่ตรงนี้นะครับระหว่างรถเก๋งคันนี้กับรถคันนี้นะครับเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าซองนี้นะครับเดินหน้ามาครับนะครับเราจะชิดฝั่งซ้ายให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพียงแต่ว่านะครับด้านตรงนี้มีรถกระบะขวางอยู่นะครับท้ายเขายื่นออกมานะครับมันก็จะชิดไม่ได้นะครับเราต้องเลยให้ตัวเราเลยกระบะไปก่อนนะครับแล้วค่อยเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับนะครับขับมาตรงๆก่อนนะครับขับมาตรงๆก่อนนะครับให้ตัวเราเลยท้ายกระบะนะครับแล้ว นะครับตั้งพวงมาลัยนะครับแล้วคว่ำครับแล้วคว่ำซ้ายนะครับ เดินหน้าตรงไปครับเดินหน้าตรงไปปุ๊บนะครับพอรถจะตั้งตรงปุ๊บนะครับคือล้อตรงครับปุ๊บนะครับ เชรถเชเข้ามาปุ๊บนะครับคือล้อตรงนะครับแล้วหมุนคว่ำขวาครับนะครับพอรถตรงปุ๊บนะครับดูรถตรงกับซองนะครับอันนี้คือซองที่เราจะเข้านะครับรถตรงกับซองปุ๊บคือล้อตรงก่อนเพราะว่าเราหลบไอ้กระบะคันข้างหลังมานะครับทีนี้นะครับเราเลยซองมาปุ๊บเราจะให้ตัวเราตรงกับคันนี้ครับคันนี้นะครับตรงหรือยังครับตรงหรือยังครับนะครับเช็คครับเช็คครับให้เราตรงกับโลโก้ตรงกลางนะครับเมื่อตรงเรียบร้อยปุ๊บนะครับหมุนขวาครับ หมุนขวาไปให้หมดเลยครับหมุนขวานะครับหมุนขวาไปให้หมดเลยครับนะครับหมุนขวานะครับเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาครับดูกระจกมองข้างครับเห็นช่องว่างไหมนะครับเห็นช่องว่างปุ๊บนะครับนะครับถ้าเห็นช่องว่างประมาณนี้ครับเห็นช่องว่างประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับช่องว่างประมาณนี้นะครับแล้วนะครับคือล้อตรงครับนะครับคือล้อตรงนะครับคือล้อตรงเสร็จแล้วนะครับปุ๊บใส่เกียร์ถอยหลังครับใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บปุ๊บนะครับตอนนี้ใส่เกียร์ถอยหลังนะครับเราจะสามารถมองเห็นนะครับ กล้องมองหลังถ้าเพื่อนๆมีกล้องมองหลังก็ดูกล้องมองหลังนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีกล้องมองหลังนะครับก็ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเป็นหลักเลยนะครับทีนี้นะครับถอยมาครับนะครับถอยมานะครับถอยมาตรงๆก่อนนะครับพอท้ายนะครับท้ายเข้าไปจ่อปากซองนะครับแล้วนะครับหมุนซ้ายหมดครับหมุนซ้ายโค้งไว้นะครับ โค้งไว้นะครับเราดูกระจกมองข้างนะครับดูกระจกมองข้างนะครับถ้ามันเบียดไปก็คือล้อนิดนึงนะครับปล่อยรถเข้าไปในซองพอรถเข้าไปในซองแล้วหมุนเพิ่มครับหมุนซ้ายเพิ่มนะครับแบบนี้ครับแล้วก็ค้างไว้ครับค้างไว้นะครับ พอเข้ามาในซองใช่ไหมครับสังเกตฝั่งขวาครับ เราเห็นประตูไหมนะครับเราเห็นประตูรถฝั่งขวาไหมเห็นครับพี่ตั้มครับเห็นค้างไว้ครับพวงมาลัยค้างไว้เลยนะครับพวงมาลัยค้างนี่ค้างไว้เลยนะครับแล้วมองฝั่งขวาอีกทีนึงครับ มองเห็นประตูด้านหลังไหมเห็นครับ มีช่องว่างไหมมีครับถ้ามีค้างไว้ครับทีนี้เมื่อเราเห็นช่องว่างนะครับฝั่งขวามือมีช่องว่างแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายมือมีช่องว่างแล้วครับ ค้างไว้เลยครับทีนี้นะครับค้างพวงมาลัยไว้ครับหมุนซ้ายค้างไว้นะครับแล้วรอตรงครับพี่ตั้มตรงยังไงเช็คยังไงครับนะครับเช็คด้านข้างครับว่าตัวถังรถเราขนานกับตัวถังรถข้างๆไหมนะครับฝั่งซ้ายนะครับตัวถังรถเรานะครับ ตัวถังรถเรานะครับขนานกับตัวถังรถเขาไหมนะครับถ้าเพื่อนๆมีกล้องมองหลังครับนะครับดูกล้องมองหลังเลยครับนะครับกล้องมองหลังนะครับดูเส้นสีแดงเส้นสีฟ้าเรานะครับเส้น guideline กล้องถอยหลังนะว่าขนานกับตัวลูกหนอนไหมนะครับดูดีๆครับนะครับ ดูซิขนานไหมนะครับถ้าขนานก็ค้างไว้ก่อนนะครับถ้ายังไม่ขนานค้างไว้ครับค้างไว้ครับค้างไว้ครับ เช็คว่าขนานหรือยังนะครับพี่ตั้มครับเหมือนจะขนานแล้วนะครับดูดีๆครับพี่ตั้มผมว่าขนานแล้วล่ะ ถ้าขนานใช่ไหมครับฝั่งกล้องมองหลังขนานนะครับกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับขนานนะครับ กระจกมองข้างฝั่งขวาขนานครับทีนี้ก็นะครับ ง่ายๆเลยครับคือล้อตรงครับนะครับคือล้อตรงปุ๊บนะครับ คือล้อตรงแล้วถอยตรงๆมาเลยครับดูกล้องมองหลังนะครับถ้าเพื่อนๆมีกล้องมองหลังดูกล้องมองหลังครับถอยตรงๆมาเลยนะครับถอยมาเลยครับนะครับ อาจจะมีจัดทรงบ้างเล็กน้อยนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆนะดูหน้างานเอานะครับถ้าตรงแล้วก็ถอยตรงๆเลยนะครับทีนี้นะครับ เมื่อถอยมาตรงๆแล้วนะครับเราจะหยุดตอนไหนครับพี่ตั้มครับหยุดก็ต่อเมื่อนะครับกระจกมองข้างฝั่งขวาของเรานะครับเท่ากับกระจกมองข้างคันด้านขวานะหรือกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเท่ากับกระจกมองข้าง ของรถคันฝั่งซ้ายนะครับหรือนะครับ เราก็ดูครับว่า ท้ายรถเราคร่อมลูกหนอนไหมนะครับถ้าคร่อมลูกหนอนก็เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เราก็นะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมเลือกเอาฝั่งขวาครับนะครับผมลองเทสฝั่งขวาดูนะครับ ผมเลือกกระจกมองข้างฝั่งขวาครับถอยมาครับถอยมาปุ๊บนะครับ ปั๊บนะครับ กระจกมองข้างอยู่ในระนาบเดียวกันแล้วถือว่าโอเคนะครับด้านหลังล่ะนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังก็มีนะครับ ด้านหลังก็มีช่องว่างนะครับเผื่อเราจะเดินไปด้านท้ายรถเปิดของอะไรก็ได้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับฝั่งซ้ายนะครับกระจกมองข้างก็อยู่ในระนาบเดียวกันก็ถือว่าโอเคนะครับ ตำแหน่งนี้โอเคเลยนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับอ๋อโอเคแล้วพี่ตั้มครับประมาณนี้ได้ ก็ใส่เกียร์ P นะครับปึ๊บนะครับของผมมันเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับมันก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับทีนี้นะครับเมื่อจอดรถเรียบร้อยแล้วปึ๊บเราก็ลงไปทำธุระของเราได้เลยนะครับก็เช็คดูดีๆนะครับก่อนลงนะครับว่าเรามีช่องว่างนะครับทางฝั่งขวาพอให้เปิดประตูได้ไหมนะครับเปิดประตูได้ไหมปึ๊บ ผมดันไปสุดแล้วครับเปิดประตูได้นะครับสามารถลงได้เลยนะครับมีช่องว่างนะครับฝั่งขวามือนะครับนะครับ ฝั่งซ้ายก็มีระยะห่างนะครับสามารถเปิดประตูได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ เบียดฝั่งไหนฝั่งหนึ่งไปก็จัดทรงครับลิงก์อยู่ด้านบนทางฝั่งขวามือนะครับกดเข้าไปเลยครับวิธีจัดทรงให้อยู่ตรงกลางนะครับลองดูครับ นะครับแถมนะครับแถมนะครับ วิธีการเดินออกจากซองนะครับใส่เกียร์เดินหน้านะครับปึ๊บใส่เกียร์เดินหน้านะครับ แล้วเราจะเลี้ยวนะครับเลี้ยวออกไปทางฝั่งซ้ายเดินหน้าออกไปทางฝั่งซ้ายนะครับมองนะครับมองทางฝั่งขวาว่ามีรถมาไหมนะครับเดินหน้าตรงๆเดินหน้าตรงๆออกไปก่อนนะเดินหน้าตรงๆออกไปครับแล้วมองนะครับมองฝั่งขวามีรถมาไหมไม่มีครับถ้าไม่มีนะครับ ต่อมาครับให้กระจกมองข้างเลยหน้ารถแล้วค่อยหมุนพวงมาลัยนะครับกระจกมองข้างเลยหรือยังนะครับกระจกมองข้างเลยแล้วครับเลยแล้วนะครับเลยประมาณนี้ครับนะครับแล้วหมุนพวงมาลัยซ้ายนะครับหมุนให้หมดเลยครับ ปล่อยรถโค้งไปครับนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับว่าตัวเรานะครับ ตัวถังรถเรานะครับด้านข้างนะครับเข้าไปเบียดหน้ารถเขาไหมนะครับถ้าไม่เบียดก็ปล่อยนะครับปล่อยรถไหลเดินไปเรื่อยๆครับนะครับ เบียดไหมอ๋อไม่เบียดเลยครับพี่ตั้มครับ ห่างเป็นวาเลยครับถ้าห่างปุ๊บนะครับมาปั๊บนะครับแล้วพอรถตั้งตรงปั๊บนะครับคือล้อตรงครับปุ๊บนะครับคือล้อตรงนะครับพอคือล้อตรงปุ๊บนะครับแล้วเราก็ขับตรงๆไปได้เลยนะ แบบนี้เลยครับ นะครับเดี๋ยวผมสรุปเป็นข้อๆให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับข้อแรกนะครับเมื่อเราเดินรถ มานะครับเดินรถมาปุ๊บพยายามชิดฝั่งซ้ายให้ได้เยอะที่สุดนะครับชิดฝั่งซ้ายให้ได้เยอะที่สุดเดินมาเรื่อยๆครับนะครับ นะครับทีนี้รถคันแรกนะครับหมายเลข1นะครับซองว่างหมายเลข2ครับรถคันถัดมา หมายเลข3ครับนะครับเมื่อมาถึงหมายเลข3ครับให้ตัวเรานะครับตรงกับโลโก้นะครับโลโก้รถที่จอดอยู่นะครับเมื่อตรงปุ๊บนะครับข้อ2ครับ หมุนขวาให้หมดครับ หมุนขวาปุ๊บนะครับพอหมุนขวาปุ๊บออกไปครับปุ๊บรถโค้งไปหมุนขวาจนหมดเลยนะครับหมุนค้างไว้เลยครับแล้วให้รถเดินหน้าไปครับแล้วก็ข้อ3ครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับซองที่เราจะอยู่ ซองที่เราจะถอยเข้าอยู่ฝั่งซ้ายมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับนะครับ มองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายแล้วดูว่าตัวถังรถเรานะครับตัวถังรถเรากับหน้ารถที่จอดอยู่นะครับมีช่องว่างประมาณนี้นะครับ มีช่องว่างประมาณนี้ปุ๊บนะครับ แล้วหยุดรถครับคือล้อตรงนะครับต่อมาครับข้อ4ครับนะครับ ถอยมาตรงๆก่อนครับคืนล้อตรงแล้วถอยมาตรงๆครับนะครับถอยมาตรงๆปุ๊บนะครับ ถอยตรงๆมาเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ข้อ5ครับนะครับเมื่อท้ายรถเรานะครับจ่อปากซองแล้วหมุนซ้ายหมดครับ หมุนซ้ายหมดแล้วปล่อยรถโค้งมาครับโค้งมาโค้งมาปุ๊บนะครับโค้งมาเรื่อยๆครับ ตาเรายังมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายอยู่นะครับเราก็ดูว่า ไอ้ข้างรถเรานะครับมันเข้าไปเบียดไหมนะครับตอนที่มันโค้งมาเนี่ยมันเข้าไปเบียดไหมถ้าเบียดปุ๊บแก้ด้วยการคืนล้อตรงครับหมุนนะครับหมุนซ้าย2รอบครับปึ๊บปึ๊บนะครับเป็นการคืนล้อตรงแล้วถอยมาตรงๆครับถอยมาตรงๆได้นิดนึงนะครับเมื่อท้ายเรานะครับเข้ามาในซองปุ๊บแล้วเราค่อยหมุนซ้ายเพิ่มนะครับหมุนซ้ายเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับหมุนซ้ายจนสุดแล้วก็โค้งมาครับโค้งมาปุ๊บนะครับต่อมาครับข้อที่6ครับนะครับให้เรานะครับรถเข้ามาในซองเรียบร้อยแล้วนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับว่าเราเห็นประตูรถนะครับรถที่จอดอยู่ข้างฝั่งขวาไหมเห็นประตูหน้าไหมถ้าเห็นถอยมาครับถอยมาปุ๊บแล้วเช็คอีกครับเห็นประตูด้านหลังรถอีกทีไหมด้านฝั่งขวาเห็นประตูหลังรถไหมเห็นประตูหลังปุ๊บค้างไว้ครับแล้วถอยมาเรื่อยๆครับแล้วก็เช็คอีกทีครับ เห็นช่องว่างระหว่างรถที่จอดอยู่ฝั่งขวากับตัวถังรถเรามีช่องว่างไหมถ้ามีปุ๊บค้างไว้ครับถ้าค้างปุ๊บนะครับค้างไว้ปุ๊บนะครับทีนี้ข้อ7ครับเช็ครถขนานไหมนะครับด้วยการมองกระจกมองข้างฝั่งขวาว่าเราขนานกับรถข้างๆไหม มองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายว่าเราขนานกับรถข้างๆไหมนะครับแล้ว ถ้าเพื่อนๆมีกล้องมองหลังนะครับดูกล้องมองหลังว่าเส้น guideline เนี่ยนะครับ มันขนานกับตัวลูกหนอนด้านหลังไหมขนานกับเส้นแนวปูนนะครับที่เขาตีไว้ด้านหลังไหมถ้าขนานนะครับฝั่งขวาขนานฝั่งซ้ายขนาน กล้องมองหลังขนานปุ๊บแล้วนะครับข้อ8ครับคืนล้อตรงแล้วถอยมาตรงๆครับ ถอยมาตรงๆเลยนะครับถอยมาตรงๆปุ๊บนะครับข้อที่9ครับนะครับ เช็คกระจกมองข้างฝั่งซ้ายว่ากระจกมองข้างขนานกันไหมนะครับหรือเช็คกระจกมองข้างฝั่งขวาว่าขนานกันไหมเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งหรือ ดูกล้องมองหลังครับว่าท้ายรถเราเข้าไปคร่อมลูกหนอนไหมแค่นั้นโอเคครับเราไม่จำเป็นต้องถอยไปสุดนะครับเผื่อว่าเราต้องการนะครับเดินไปด้านหลังเพื่อเปิดกระโปรงหลังอันนี้ก็เผื่อไว้นิดหนึ่งนะครับก็ไว้เป็นแนวทางนะครับในการถอยเข้าซองนะครับเพื่อนๆนะครับที่ยังงงที่ยังจำไม่ได้นะครับผมทำเป็น list ให้เรียบร้อยแล้วนะครับทำเป็น list ให้แล้วนะครับเพื่อนๆจดใส่กระดาษก็ได้จดใส่ iPad ก็ได้นะครับแล้วไปนั่งท่องให้เข้าใจครับเมื่อท่องให้เข้าใจนึกภาพลำดับขั้นตอนได้เรียบร้อยปุ๊บแล้วลองไปปฏิบัติดูครับลองทำตามขั้นตอนปุ๊บนะครับติดข้องอะไรยังไงสามารถเข้ามาคุยกันได้ใน Facebook กลุ่มนะครับหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับนะครับถ้าเพื่อนๆดูมาถึงจุดนี้แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบใจนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการถอยเข้าซองนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ยังงงนะครับด้านฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะครับบางทีมันมีระยะห่างนะครับที่เราจะกะระยะเรายังไม่รู้ว่าเราต้องกะระยะขนาดไหนกะระยะยังไงนะครับลองดูคลิปนี้ครับแล้วนำไปปฏิบัติดูครับดูคลิปนี้แล้วเป็น guideline นะครับ ลองดูคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติแนวทางในการถอยเข้าซองนะครับสำหรับมือใหม่ใครงงอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่านะครับจะไปพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมกันใน Facebook กลุ่มครับ อยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาจอยเข้ามาตั้งคำถามได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับเพื่อนๆสามารถจอยเข้ามาได้เลยนะครับไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วละครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ